ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาแกะกล่องลำโพง jbl go ทู นะครับผมกับหูฟังของ เจ บี แอล เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมสั่งไว้ประมาณ สาม วันนะครับ สาม วันถึงนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาแกะดูเลยนะครับ อันนี้ผมจะสั่งเป็นสีอบเชยนะครับ สีสวยอยู่นะครับ สีนี้ เดี๋ยวลองมาดูเลย นี่นะครับผม ของข้างในก็ปลอดภัยดีนะครับ นี่นะครับผม นี่คือตัว jbl go ทู นะครับ นี่นะ ก็อันนี้เป็นของแท้นะครับ ประกันมหาจักรนะครับผม ถ้าอยากจะสั่งเป็นของแท้นะครับ ต้องต้องดูตรงนี้นะครับผม นี่นะ ถ้ามันมีโค้ดตรงนี้ประกันฟรีอีก สาม เดือนก็คือของแท้นะครับ ของแท้จะนำเข้าโดยมหาจักรนะครับผม ก็ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ดูมาดูส่วนของหูฟังนะครับ ซึ่งตัว jbl go ทู ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ ลดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shopee Lazada ก็มีนะครับผม นี่จะเป็นหูฟังนะ อันนี้ผมจะสั่งเป็นสีดำนะครับ สีดำนะ เดี๋ยวค่อยลองมาดูคลิปหน้านะครับ อันนี้มาแกะกล่องเฉยๆนะครับผม นี่นะ ซี สองศูนย์ศูนย์ เอส ไอ นะครับผม นี่ประกันมหาจักรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองแกะตัวลำโพงกันเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้มา unbox แกะกล่องก่อนนะครับผม unbox แกะกล่องนะครับผม แค่นั้นเอง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่นะ jbl go ทู นะครับ